สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการขับรถในเขตชุมชนครับ เพื่อนๆมือใหม่กลัวมากๆครับรถเยอะๆมอเตอร์ไซค์เยอะๆถนนแคบๆนี่นะครับตัวอย่างนี้นะครับผมพานักเรียนขับรถจากเส้นนะครับ อโศกนะครับอโศกวิ่งไปพระรามเก้าแล้วก็ วิ่งตรงไปที่ แยกอะไรนะวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็พาวนพาขับนะครับเพื่อให้มีความมั่นใจในการขับรถในเขตชุมชนครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องขับรถไปทำงานลักษณะอย่างนี้ห้ามพลาดเลยครับในเขตชุมชนแบบนี้มอเตอร์ไซค์เยอะๆแบบนี้นะครับการจราจรคับคั่งแบบนี้นะครับไปดูกันครับว่าสามารถทำได้ไหมนักเรียนมีปฏิกิริยายังไงนักเรียนมีวิธีการดูรถยังไงนะครับไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับไป พานักเรียนมาขับรถในเขตชุมชนนะครับ เวลาขับรถในเขตชุมชนหูตาต้องไวนะมอไซค์มัน อยู่ทุกที่ทุกทางนะครับ วิ่งตรงไปก่อนนะ วิ่งตรงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะเข้าเลนกลางครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ครับ ดูกระจกมองข้างครับจี้เข้ามาครับแล้วอยู่เลนกลางนะ ปึ๊บตรงไปครับเท้ามารอที่เบรกเหยียบเบรกให้รถช้าลงดึงให้อยู่ในเลนนะ ดึงให้อยู่ในเลน ดึงออกขวานิดๆออกขวานิดๆหน่อยโอเคตรงมาครับชะลอ ชะลอนะครับเข้าไหลไหมเข้าไหลแล้วไหลตามครับเยี่ยม ตรงไปครับเราวิ่งตรงไปนะ ตรงไปครับ ตามไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆใจแข็งๆไว้อย่าเพิ่งเบรกใจแข็งไว้ ครับตรงไปครับตรงไปเติมเร่งตามครับดึงรถให้อยู่ในเลนนะ ตรงไปครับ ดึงรถให้อยู่ในเลนครับดึงรถให้อยู่ในเลนครับ อย่ามโนครับเท้ามาที่เบรกครับอย่าเบรกรถช้าลง ไม่ต้องมโนใครเขาจะข้ามรถวิ่งขนาดนี้ มันไม่มีใครข้ามถนนมาแล้ววิ่งมาให้รถชน ยกเว้นคนบ้านะลูกนะ ตรงไปก่อนลูก ด้านหน้าเป็นทางรถไฟนะครับชะลอนิดนึงไหลตามไปเรื่อยๆตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆนะ ตรงไปเรื่อยๆเสร็จแล้วปุ๊บถึงแยก พระรามเก้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปครับตรงไปก่อนนะตรงไปก่อนวิ่งเลนนี้ตรงไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเลยสะพานด้านหน้าเราจะเข้าเลนซ้ายแต่เลนนี้เราตรงไปก่อนครับ ตรงไปเรื่อยๆก่อนตรงไปเรื่อยๆก่อนตรงไปเติมเร่งตามครับเติมเร่งตาม ฮะพอเลยคันกระบะสีขาวด้านหน้าฝั่งซ้ายเราจะเข้าจะเปลี่ยนเลนนะ ตรงไปก่อนเติมเร่งตามกด ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ จี้มาครับจี้มา จี้มาชะลอ ชะลอ นะครับเข้าเลนซ้ายสุดได้ไหม ดูกระจกมองข้างเบี่ยงเข้ามา ฮะ มา วิ่งตรงไปนะครับ อยู่เลนซ้ายสุดเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับผม ตรงมาเรื่อยๆครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ครับ ฮะ ชะลอ ชะลอชะลอแล้วโค้งตามทางไปครับ ระวังคนข้ามถนน มีไหมถ้าไม่มีโค้งมาเรื่อยๆท้ารอที่เบรก ท้ารอที่เบรกชะลอมาโค้งเข้ามาปุ๊บ นะครับไหลมาอยู่เลนซ้ายก่อนนะอยู่เลนซ้ายก่อนนะดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ค่อยๆจี้ไปช้าๆ จี้ไปช้าๆได้ไหม ค่อยๆจี้ไปนะเพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยทางมันขรุขระ เลือกเอาระหว่างจะออกขวาหรือจะอยู่เลนซ้าย จี้ไปช้าๆจี้ไปช้าๆค่อยๆจี้ไปครับจี้ไป จี้ไปจี้ไปช้าๆถูกต้องครับจี้ไปช้าๆเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวแล้วขับตรงไปครับเยี่ยม ทีนี้ไม่ต้องกลัวมอเตอร์ไซค์แล้วนะ กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วนะ นั่นแหละเวลาเปลี่ยนเลนหนูกลัวมอเตอร์ไซค์ หนูกลัวหนูจินตนาการไปเองหมดเลย ไม่ต้องคิดมากจี้ช้าๆดูกระจกมองข้างไปได้ไหมจี้ไปช้าๆ ดูด้านหน้ากับด้านข้างสลับกันเดี๋ยวมันก็จะทำได้ ดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมฝั่งขวา ถ้าไม่มีเราวิ่งตรงไปแล้วมันเลนมันจะรวมกันไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด แล้วตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆอยู่เลนกลางตรงไปเรื่อยๆนะ ด้านหน้ามีไฟเบรกยกเท้ามารอแต่อย่าเพิ่งเบรกใจแข็งไว้ จับอาการเขาห่างหรือยัง ถ้าห่างเติมเคร่งตามสวยครับเยี่ยม ตรงไปครับ จับอาการข้างหน้าหนึ่งเขามีไฟเบรกแล้วก็ ยกเท้ามารอ ฮะใช่ เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง ไหลตามไปเรื่อยๆ เขาไหลเราก็ไหล รักษารถให้อยู่ในเลน ตรงตามทางไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ เขาไหลเราก็ไหลเท้ารอที่เบรก เขาเบรกหรือยังถ้าเบรกค่อยๆกดเบรกลงช้าๆให้รถช้าลงช้าลงและให้สันกระโปรงอยู่ใต้กันชน เขาไหลไหม เยี่ยมครับไหลตามเรื่อยๆครับ สวยงามมากครับไหลตามเรื่อยๆง่ายไหม
ค่ะง่ายค่ะ
ง่ายมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
เรียนกับครูตั้มง่ายไหม
ง่ายค่ะ
สบายสบายเรียนกับผมรู้เทคนิคปุ๊บทำได้เลย นักเรียนคนนี้ไปเรียนกับครูท่านอื่นมานะครับ แล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจ สอนแล้ว เกิดความนอยมากกว่าที่จะได้ความรู้ ตัดสินใจเพื่อนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนแนะนำมา บอกว่าให้มาเรียนครูตั้มดีกว่า ลองเรียนครูตั้มดูซิ แล้วหลังจากเรียนเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคค่ะ
เปิดโลกทัศน์ไหม
เปิดค่ะ
<laughs> อันนี้แกล้งครูใช่ไหมเนี่ยทำไมพูดเนิบๆอย่างนี้
ค่ะใช้สมาธิ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเรียนแล้วเหมือนได้ ขับจริงบนท้องถนนได้
อือฮึ ใช้งานจริงบนถนนได้ใช่ไหม่
ใช
ครูตั้มดุไหม
ไม่ดุค่ะ ใจดีค่ะ
ใจดีนะเทคนิคเยอะปะ
เยอะค่ะ
ความเครียดน้อยลงไหม
เครียดน้อยลงค่ะ
ครับ
เริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับรถมากขึ้นแล้ว
ตอนแรกบอกไม่ชอบขับรถเครียด
ใช่
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว
สบายสบาย
สบายสบาย นะครับครูคนอื่นเขาสอนนะเขาอาจจะบอกว่าให้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมเอาจริงๆผมไม่ได้สอนนะผมเน้นเปิด mindset มากกว่า นะครับเปิดใจนักเรียนให้ยอมรับความเป็นจริง นะครับเทคนิคใครสอนก็สอนได้นะแต่ถามว่าเทคนิคผมมีไหมผมมีเยอะด้วยนะครับ นักเรียนรู้เทคนิคแล้วมั่นใจมากขึ้นเมื่อกี้ก็พา วิ่งอ้อมรถติด ยูเทิร์น ขึ้นทางด่วนเปลี่ยนเลนแซงจากที่ไม่กล้า เพิ่มความเร็วจากที่ไม่กล้าตอนนี้ทำได้สบายๆแล้วนะครับ นักเรียนก็ มีความกล้ามากขึ้น วิ่งบนทางด่วนเปลี่ยนเลนเมื่อเช้านี่โอเคไหม
ดีค่ะเปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนเลนตอนรถติดมีมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนได้แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ
นักเรียน หัวไวครับวัยรุ่นหัวไว สบายๆสอนแป๊บเดียวก็ได้แล้ว หัวไว นักเรียนไม่ได้หัวไวอย่างนี้นักเรียนหน้าตาดีด้วยนะ
โอ้
<laughs> สวยและหน้าตาดีสวยเลือกได้
โอ้โห
<laughs> นักเรียนเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ
เดี๋ยวเปิดแมสออกมานี่ฮาเลย
มั่นใจในความสวยตัวเองหน่อย เราจะวิ่งตรงไปที่ อนุสาวรีย์นะครับแล้วเราก็จะกลับบ้านไปถอยข้าวซองกันนะครับ กลับไปที่คอนโดแล้วจะไปถอยข้าวซองกัน นักเรียนตอนแรกที่เรียนนะนักเรียนนอยมากครับ กลัวทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่ขับรถ ผ่านระแนงอะที่เขาตรึดที่เขาเช็คไม่ให้คนหลับในอะ ก็กลัวว่าล้อจะหลุด นอยทุกสิ่งทุกอย่าง จะเปลี่ยนเลนรถจะเปลี่ยนเลนเข้ามาก็อุทานแบบเพื่อนกันอย่างเงี้ยอุทานคำหยาบนิดนึงอะไรเงี้ย แต่พอเริ่มชินเริ่มชินเริ่มได้ก็ไม่อุทานแล้วนะครับ ทำไมครูตั้มสอนเก่งเหรอเปล่าครับเขาไปเจอคำคำหนึ่งสติ๊กเกอร์รถกระบะ มันเขียนคำว่าไม่ต้องพูด เราจะตรงไปนะครับ
ตรงไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยนะวิ่งเลนนี้แหละตรงไปเลยครับตรงใช่ครับตรงไป
ตรงเหรอ จะไม่เลี้ยวเหรอ
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายโค้งไปครับ อ่าฮะโค้งไปครับ โค้งไปอ่าฮะ ตรงไปครับ เข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ตรงไปนะตามทางไปนะ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา มีรถมาไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงมาครับ ปึ๊บเลือกเอาจะเลนขวาหรือเลนกลาง เราจะไปอนุสาวรีย์กันครับถ้าถึงอนุสาวรีย์แล้วกลับบ้านถูกไหม
ถูกค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอนุสาวรีย์กัน มันต้องออกยูเทิร์นที่เท่าไหร่ประตูทางโค้งทางออกอ่ะ
ออกที่สามค่ะ
อ๋อออกที่3นะอ่าฮะ แหมพออัดคลิปเราพูดจาไพเราะเลยนะ
ค่ะ <laughs>
อืม เออ รักษาภาพพจน์มากอาจชะลอนะยกเท้ามาเราที่เบรกเอารถอยู่ไหม
ถูกค่ะ
อยู่เติมคันเร่งตามรอพอได้เลยอ่าฮะ สวยงามมากครับมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะตอนแรกนี่คืออะไรก็เหยียบเบรกอะไรก็เหยียบเบรก ต้องเหยียบเบรกต้องเหยียบเบรกตอนนี้คือมั่นใจแล้วนะครับสอนเทคนิคหมดแล้ว ได้หมดแล้ว เปิด mindset เปิดใจให้ นักเรียนมีความรู้สึกว่าความเป็นจริงบนถนนกับทฤษฎีมันต่างกันเยอะนะครับ ตอนนี้เรามาถึง อนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับด้านหน้าเห็นไหมแท่งข้างบนนะ จาก สุขุมวิทมาอโศกนะครับแล้วก็มา อนุสาวรีย์ชัย นะครับ บอกซิเวลาเราจอดรถเราจะให้สันกระโปรงอยู่ตรงไหนของรถคันข้างหน้า
อ๋อสันกระโปรงอยู่ใต้ทะเบียนค่ะ
อืเดี๋ยว
เนี่ย
ใต้ทะเบียน ผมบอกว่าใต้กันชน
เออใต้กันชนพูดผิด
เออ มันใต้ทะเบียนมันอีกอันแบบหนึ่ง แบบไหนครับพี่ตั้มครับไม่บอก <laughs> อันนี้เราจะรอนะครับรอไฟเขียวแล้วเราจะโค้งไปนะครับ
เดียวอ่ะหนูไม่ได้มาเรียนกับครูอะหนูก็จะไม่มั่นใจเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้มั่นใจขึ้นหรือยังล่ะ
มั่นใจขึ้นแล้ว
อืม
รู้สึกว่ารถอ่ะมันไม่มีอะไรเลย
อืม
เราต้องมั่นใจแล้วเราก็ขับตามกฎจราจรแบบนี้เราก็ทำได้
อือฮึ อืม
ช่องทางออกที่หนึ่งไม่ออกนะจ๊ะ
อืม อือฮึ
ไปช่องทางออกที่สอง
อือฮึ
ตรงนี้เราขับอยู่ในเลนโดนสามีด่าประจำ
อืม
ตรงนี้เราไปได้อยู่ไฟเขียวของเรา
อือฮึ
เราค่อยๆออกไหมคะออกยังไงวะเนี่ยเฮีย
ชะลอชะลอ
เฮีย เฮีย
ตรงไปก่อนครับตรงไป ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ทำไมพุ่งขนาดนี้อะ
อืม
แม่เจ้า
อืม
น่ากลัวมากเลยจ้าแม่จ๋า
อือฮึ
อย่าเอาคำนี้มาให้พูดเธออีกนะ
บรรยากาศก็เป็นใจเนาะ ครึ้มๆน่านอนจริงๆเลย
หนูขับทุกวันตอนเย็นนะเสียงแบบ
ทุกวันเลยเหรอ
ขับทุกวัน
อ๋อเก็บทุกวัน อืม
ก็จะโดนรังแก
อืม ก็ปล่อยเขาเขาอยู่ด้านหน้าก็ปล่อยให้เขาเข้า ระวังระวังระวังด้านหน้าด้านขวามีรถออกมา ปิดไฟเลี้ยวก่อนอย่าเพิ่งไป มันไปไม่ได้ก็อย่าฝืน
ฝืนแล้วเจ็บเนาะ
อืมฝืนแล้วเจ็บ ดูกระจกมองข้างดีๆนะ
ออน ไป นี่เป็นไง
อืมโชว์เลยแหม เปลี่ยนเลนช่วงรถติดเซียนใช่นะ
เสียแล้ว
เซียนแล้วตรงไปก่อนนะ
เฮ้ยแท็กซี่เธอแหลมเลยนะเธอแหลม
อืม
เราไม่ต้องกลัวใช่ไหมเราก็ไป
ไป
นะ
เราขึ้นสะพานใช่ไหม
ขึ้นสะพานใช่ข้ามแยกตึกชัย
อ่ะเติมคันเร่งตาม อ่าฮะ
นี้เรียกว่าสะพานข้ามแยกตึกชัย
อ่าฮะ ตรงไปปึ๊บด้านหน้ามีรถแช่ขวาคันหนึ่งนะ ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนครับตามไปก่อนครับตามไป ตามไปก่อนครับ
ข้างหน้ามีอะไรนะคุณตั้ม
มีรถแช่ขวาข้างหน้าเนี่ยซีวิกเนี่ยมันแช่ขวา เขาขับช้า แล้วอยู่เลนขวาด้วย ลองลงไปสิเห็นไหมมองลงไปสิเห็นปะโล่งเลย
โอ้คุณตั้มมองไกลมาก
อ่าฮะ
มองไกลมากครูตั้มหนูเคยเสลอไปอยู่ตรงกลางแยกตรงนี้
อืม <laughs>
<laughs> ครูตั้มอย่าขำหนูนี่หนูโคตรนอยเลยอะ
อืมก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
คือแยกมันใหญ่ใช่ไหมแล้วแบบว่า
เออ
เออเรากะไม่ถูกพอมันแบบมันหางแดงหางเขียวอ่ะครูหางเขียวเราออกแล้วมันดันรถติด
เออเออ
แล้วเราก็ช้าไง
อืม อืม
เออ
นั่นแหละเราช้า
เล่าให้ผัวฟังผัวด่า เธอจังหวะนี้เธอไปแล้วเธอต้องเร่งเงี้ย
<laughs> เออ
เออ
ไปก็ไปเลย
เธอเออจะไปก็ไปอย่ายึกยักงี้เธอ ทำรถติด แล้วอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถูกของเขา
อืม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถในเขตชุมชนแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครดูคลิปด้วยชอบฝากเพื่อนๆด้วยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยใครเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกใครเพิ่งมาเจอช่องนี้เป็นครั้งแรกฝากเพื่อนๆด้วยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนบอกพี่ตั้มคะหนูอยากเรียนกับพี่ตั้มค่ะพี่ตั้มสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะนะครับเพื่อนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ID ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ โทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาสามารถติดต่อเข้ามาคุยนะครับจริงๆผมแนะนำให้ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับผมจะได้คุยกันนะครับรายละเอียดว่ามีรถหรือเปล่า อยู่แถวไหนนะครับอะไรยังไง แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนนะครับผมส่วนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาคาใจมีปัญหา ติดในใจค้างในใจเอ๊ะแบบนี้เราเคยเป็นแบบนี้มันต้องแก้ยังไงนะหรือว่าปัญหาแบบนี้ เราเป็นคนเดียวหรือเปล่าพี่ตั้มหนูไม่เข้าใจเลยนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆสามารถนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมมีไลน์กลุ่มนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับกด ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้า Facebook กลุ่มก็จะเจอหน้าปกแบบนี้ครับจำไว้นะหน้าปกแบบนี้นะครับเมื่อเจอหน้าปกแบบนี้ก็จะเจอ ก็หาปุ่มคำว่า เข้าร่วมหรือปุ่มคำว่าจอยนะครับสามารถกดเข้าร่วมมาได้เลยรอผมอนุมัติแล้วก็เข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือได้ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นว่าเขาฝึกยังไงเขาทำยังไงนะครับผม ไว้เจอกันนะครับใครยังไม่จอยเข้ามาไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเรียกกันนะครับ เจอกันนะครับบาย